วันนี้ครับพี่คิวซื้อกาแฟมากินครับผมกับMorning Milky นะครับเป็นกาแฟที่ลองสั่งมาดูนะครับเป็นกาแฟที่มาจากบราซิลลาวไทยแล้วก็เมียนมานะครับโอ้โหดูสิเห็นไหม ป้ายสวยงามครับวันนี้เรามาลองทำกินกันดูครับผมซื้อมาแล้วก็อยากจะมาลองทำดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนี่ครับขนาด ซองนะครับเปิดมากลิ่นหอมเลยนะครับแล้วเราก็ตักเมล็ดกาแฟครับใส่เครื่องชั่งนิดนึง เราต้องการประมาณ 18-20 กรัมนะครับนี่18-20 ตอนนี้ใส่ไป 20 เลย โอเคได้เมล็ดกาแฟแล้วครับเอาไปคั่วก่อนครับผมเอาไป ไม่ใช่คั่วสิต้องบอกว่าเอาไปบดนะครับบดได้ ผงออกมาครับนี่ครับแล้วก็ใช้เข็มเกลี่ยนิดนึงครับผมเรียบร้อยเกลี่ยไปเรื่อยๆ ให้มันร่วนซุยนิดนึงตามคอนเซปต์ของเขานะครับแล้วเราก็มีการ หมุนครับให้หน้าเรียบแล้วก็กด tamper ลงไปครับผม โอเคครับหลังจากนั้นเราก็มาทำกาแฟครับเครื่องบดเป็นไง สีครีมมาสวยงามครับน่ากินมากเลยครับสำหรับคอกาแฟอย่างพี่คิว ครับก็เอากาแฟมาประมาณ90นะครับ90ถึง100แหละเกินมานิดๆทำกินเองครับผม นี่ครับสีครีมมาน่าสนใจมากเลยครับ ต้องบอกว่า สีสวยนะครับแล้วเราก็ใส่นมสดครับผม60มิลลิลิตร แล้วก็นมผสมอีก40ครับผมใส่เข้าไปคนให้เข้ากันก่อนเลย กับแก้วว่าที่แชมป์นะครับนี่ว่าที่แชมป์ไม่ได้ยังไม่ได้แชมป์นะเป็นว่าที่เฉยๆคนกาแฟก่อนครับตอนนี้แล้วก็เทใส่น้ำแข็งที่เตรียมไว้ครับผมกับแก้วว่าที่แชมป์ครับผมคนนิดนึงก่อน โอเคแค่นี้เราก็ได้กาแฟก็รสชาติ พี่คิวลองชิมแล้วนะครับอร่อยดีนะครับอร่อยกว่าที่พี่คิวเคยกินนะ นี่ครับกับแก้วว่าที่แชมป์มันช่างเข้าอะไรกันดีเหลือเกินครับกาแฟหอมๆรสชาติถูกใจครับใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้เลยครับพี่คิวปักตะกร้าไว้ให้แล้วครับผม ใครที่ชอบกาแฟฝากสั่งด้วยนะครับ